ในช่วงค่ำ เราก็ได้จุดโคมประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะในครั้งนี้นี่มีดวงประทีปกว่า สองแสน ดวงทีเดียวนะ จุดโอ้โหเรียกว่าสวยงามมากทีเดียวเห็นแล้วก็เป็นภาพที่ทำให้เรานึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่นะผู้ค้นพบวิชาธรรมกายพระผู้ปราบมารเนี่ยเพราะว่าภาพที่นำขึ้นมาก็ ภาพที่เราแปลโคมเป็นตัวอักษรนะก็เป็นเครื่องระลึกนึกถึงพระเดชพระคุณหลวงปู่เนี่ย แล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยเรายังซูมกันอีกด้วย เรายังมีซูมนะที่ ยังต้อง ใช้เทคโนโลยีในการสร้างบารมีเนี่ยแม้ตัวมาไม่ได้แต่ใบหน้าอันเป็นมงคลของเราก็สามารถมาปรากฏที่พระมหาธรรมกายเจดีย์ได้เลยเป็นประดุจว่าเอาตัวของเรานั้นมานั่งอยู่ที่หน้าเจดีย์นะหรือว่าเป็นประดุจยกลานธรรมเนี่ย <laughs> ไปไว้ที่บ้านของเรานะเอาเหมือนเรายกวัดมาอยู่ในบ้านเนี่ยมีมือถือเครื่องเดียวเท่านั้นเองสามารถเชื่อมต่อกันได้นี่นำภาพอันเป็นมงคลใบหน้าของเรามาขึ้นที่หน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์เนี่ยซึ่งถ้าเราดูนี่มันก็เหมือนจะเป็นเรื่องเล็กน้อยนะอะไรก็แค่เปิดกล้องเปิดกล้องแล้วก็มีภาพไปขึ้นหน้าจอแต่นั่นเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเลยนะมันทำให้ชาวโลกทั้งหลายที่กำลังหมดกำลังใจนะในการต่อสู้ชีวิตทั้งหลายเนี่ยเห็นว่าอย่างน้อยนี่ในมุมหนึ่งของโลกนะที่ แม้ประเทศไทยก็เจอสถานการณ์วิกฤตโควิดเหมือนกันยังมีหมู่คณะหนึ่งที่ไม่ย่อท้อต่อสถานการณ์นี้เนี่ยยังเดินหน้าจัดกิจกรรมออนไลน์ยังเดินหน้าทำความดียังเดินหน้าต่อสู้กับวิกฤตโควิดต่อไปก็เป็นกำลังใจให้กับชาวโลกและที่สำคัญก็มีพิธีเจริญพุทธมนต์ด้วยบทธรรมจักรกับปวัตนสูตรนะเป็นกำลังใจให้แก่คณะสงฆ์นะได้คณะสงฆ์แม้มีโควิดท่านก็ต้องกักตัวอยู่ที่วัดนะแต่การมีซูมเนี่ยก็เท่ากับว่าให้ท่านได้มารวมกันนะทำสงฆ์ให้สามัคคีนี่เรียกว่าทำหมู่สงฆ์ให้มีความพร้อมเพรียงกันจัดว่าเป็นบุญใหญ่ทีเดียวนะเพราะว่าอนันตริยกรรมนี่ข้อหนึ่งที่เรียกว่าหนักมากก็คือการทำสงฆ์ให้แตกแยกนั่นเองทำสงฆ์ให้แตกแยกเนี่ยแต่เรานี่ทำสงฆ์ให้สามัคคีกันโอ้โหด้วยเทคโนโลยีผ่านซูมนะแม้ในช่วงวิกฤตที่พระจะไม่สามารถไปรวมกันได้หรือมารวมกันได้ก็ตามแต่เราก็อาราธนาท่านนะมาเข้าซูมมารวมกันอยู่ในซูมนี่แหละแล้วก็อาราธนาใบหน้าอันเป็นมงคลของท่านขึ้นที่หน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์นี่เท่ากับว่าเรารวมสงฆ์ ผ่านทางเทคโนโลยีนะออนไลน์ทีเดียวเลยได้บุญใหญ่อย่างมหาศาลอย่างไม่รู้ตัวทีเดียวนะแม้ เราจะเป็นเพียงเซลล์เล็กๆ <laughs> เซลล์เล็กๆเซลล์หนึ่งนะซึ่งหน้าจอที่ขึ้นที่หน้าเจดีย์นี่เนี่ยสามารถจุได้นะใบหน้าของคนเนี่ย จุได้อย่างต่ำๆก็คือ สามหมื่น ใบหน้านะโอ้โหเรียกว่าเรียงกันทีหนึ่งนี่ได้ สามหมื่น คนพร้อมๆกันแต่ว่าทีมงานบอกว่าสามารถสลับใบหน้าเนี่ยกันไปกันมาเนี่ยขึ้นเอาคนนั้นขึ้นเอาคนนี้ขึ้นได้นะรวมกันแล้วเนี่ยเป็นแสนคนทีเดียวเลยจอนี่มีเกือบๆนะหนึ่งร้อยสามสิบจอใหญ่นะครึ่งเจดีย์ทีเดียวเพราะฉะนั้นนี่ไม่ต้องห่วงเลยว่านะถ้าเราเปิดกล้องแล้วไม่ต้องกลัวว่าเจ้าหน้าที่ที่นำภาพเราขึ้นจอ แอล อี ดี จะมองไม่เห็นเรานะใบหน้าทุกคนนั้นล้วนมีค่านะหนึ่งเซลล์ที่ปรากฏที่พระมหาธรรมกายเจดีย์เป็นกำลังใจให้อีกหลายล้านคนในโลกเนี่ยที่กำลังหมดกำลังใจในช่วงนี้ในช่วงวิกฤตสถานการณ์โควิดนี่นะ นี่แล้วเราก็ทำไปทั้งหมดนี่เราบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่นะบูชาธรรมมหาปูชนียาจารย์เนื่องในวันครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกายนี่ทำด้วยความเป็นระเบียบปราณีตทีเดียวนะโคมทุกโคมที่เรียงกัน เรียงร้อยทุกดวงใจจากทั่วทุกมุมโลกนะผ่านทางซูมผ่านทางโคมเนี่ยเป็นประดุจว่าแม้ตัวเรามาไม่ได้เราก็เป็นเจ้าของโคม <laughs> หนึ่งโคมเนี่ยแล้วก็เอาไปเรียงเป็นรูปนะบูชาหลวงปู่ที่ลานธรรมพระมหาธรรมกายเจดีย์เป็นบุญใหญ่ของพวกเราทุกๆคนเลยจ้า
สาธุ
และหลังจากนั้นนี่หลังจากที่เราได้ร่วมกันจุดประทีปบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วเราก็ได้มาทำพิธีนะฉลองชัยสวดธรรมจักรกับปวัตนสูตรชิตังเมนะในรอบนี้ก็เราก็สามารถที่จะชิตังเมได้ในทุกๆครั้งซึ่งบทธรรมจักรนี้ก็เป็นแม่บทในการเผยแผ่พระพุทธศาสนานะถ้าเราจะเผยแผ่ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เรียกว่าเป็นแก่น ของคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ต้องธรรมจักรกับปวัตนสูตรนี่แหละเพราะว่าเป็นธรรมะบทแรกของพระพุทธองค์นะกว่าที่พระพุทธองค์จะตรัสรู้ธรรมได้ ก็ต้องใช้เวลาสั่งสมบารมีมากกว่ายี่สิบอสงไขยเศษแสนมหากัปทีเดียว ยาวนานมากเลยนะกว่าจะเป็นพระบรมครู และธรรมะบทแรกเนี่ยที่จะสอนนะที่หลังจากที่รับปริญญาแล้วเป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสรู้ธรรมแล้วนี่ เป็นครูผู้สอนของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายเพราะฉะนั้นธรรมะบทแรกที่พระพุทธองค์ทรงคัดสรรมาจึงเป็นบทที่สำคัญยิ่งทีเดียวเป็นบทที่รวมเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่พระพุทธองค์ตรัสรู้ธรรมแล้วเนี่ยมาไว้ในบทธรรมจักรกับปวัตนสูตรโอ้เพราะฉะนั้นนี่ใครสวดธรรมจักรนะแม้เพียงรอบเดียวเท่านั้นเองแต่เราว่าแต่ว่าเราอย่าสวดรอบเดียวนะอย่างเรานี่ต้องหลายๆจบนะ
อืม ครับ
เอาหลายๆจบให้คล่องปากขึ้นใจสามารถท่องจำได้ ขึ้นใจนะเข้าใจคำแปลสามารถพูดต่อได้อธิบายต่อได้บรรยายต่อได้ว่าธรรมจักรคืออะไรดียังไงเมื่อสวดแล้วทำให้ใจผ่องใสแบบไหนแล้วมีผลกับการปฏิบัติธรรมบรรลุธรรมได้อย่างไรนี่เราต้องสามารถอธิบายได้แบบนี้นะจึงจะสามารถเรียกว่าสวดได้อย่างเข้าไปถึงใจของเราทีเดียวนะแม้เราจะสวดบทเดียวก็ตามก็ถือว่ามีส่วนร่วมในความสำเร็จในการฉลองชัยธรรมจักรชิตังเมในครั้งนี้นะ